สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่18เดือนมกราคมปีพุทธศักราช2566นะครับวันนี้เราเจอกันในช่วงสายๆแบบนี้ มีเรื่องราวที่จะมาฝากกับคุณผู้ฟังกันเช่นเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการเนี่ยก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับว่าก่อนด้วยเรื่องราวของโครงการช้อปดีมีคืน ปี 2566 นะครับซึ่งเข้าใจว่าโครงการนี้ดำเนินการมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยอาจจะมีคนที่สงสัยหรือว่ามีผู้สงสัย ซึ่งทางกรมสรรพากรเขาก็ไปรวบรวมมานะครับว่าคำถามที่ มีผู้คนถามไปเนี่ยมีคำถามเกี่ยวกับอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายความให้ชัดเจนนะครับในคำถามต่างๆหลายคำถามด้วยกันนะครับเดี๋ยวคุยกันในช่วง เจาะเศรษฐกิจกับคุณวินิจวิเศษสุวรรณภูมินะครับรองอธิบดีกรมสรรพากรในฐานะโฆษกกรมสรรพากร กระทรวงการคลังในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้ครับวันนี้ เรื่องของ ซินโครตรอนนะครับจะมีส่วนในการช่วยยกระดับสินค้าเกษตรแปรรูปได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภกรรักใหม่ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและหัวหน้าฝ่ายสถานีวิจัยสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนนะครับในช่วงรู้กินรู้ใช้ครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออกโปรโมชั่นฉลองปีใหม่ด้วยการเปิดผลิตภัณฑ์ทางเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับโดยคุณผู้ฟังสามารถเลือกที่จะฝากเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกประเภทไหนก็ได้ประเภทแรกเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ9เดือน อัตราดอกเบี้ยที่จะรับจะอยู่ที่ระดับร้อยละ 0.90 ต่อปีนะครับหรือว่าเทียบเท่ากับเงินฝากประจำที่ร้อยละ 1.05 ต่อปีหรือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ15เดือน อัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดอันนี้เป็นแบบที่2นะครับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ15เดือนอัตราดอกเบี้ย จะเป็นแบบขั้นบันไดสูงสุดอยู่ที่ร้อยละ 4.99 ต่อปีนะครับหรือเฉลี่ยร้อยละ 1.25 ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำที่ร้อยละ 1.47 ต่อปีเงินฝากทั้ง2ประเภทนี้เมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับสนใจก็สามารถฝากได้แล้วนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหมดเขตวันที่31มกราคม2566นี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขซึ่งจะกำหนดไว้ในภายหลังนะครับ สำหรับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับคุณฟังครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกล่องใส่ของอเนกประสงค์พร้อมกับไดอารี่จากธนาคารออมสินนะครับเพียง1รางวัลเท่านั้น คุณฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับ SMS พิมพ์ข้อความและส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้1ท่าน1รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกโปรโมชั่นฉลองปีใหม่ กับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ9เดือนอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ 0.90 ต่อปีนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินนะครับ ได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินพร้อมกับโปรโมชั่นฉลองปีใหม่นะครับเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ9เดือนอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ 0.90 ต่อปีนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ9เดือนซึ่งเป็นโปรโมชั่นฉลองรับปีใหม่ของธนาคารออมสินนั้นนะครับจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเท่าไหร่ต่อปีนะครับในอัตราร้อยละเท่าไหร่ต่อปีส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 17 มกราคมครับจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ขอแสดงความยินดีกับคุณขวัญตาจอมแก้วด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงจอเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของคำถามเกี่ยวกับโครงการช้อปดีมีคืนปี 2566 นะครับพูดคุยกับคุณวินิจวิเศษสุวรรณภูมินะครับรองอธิบดีกรมสรรพากรในฐานะโฆษกกรมสรรพากรกระทรวงการคลังตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณวินิจครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพิพัฒน์ครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับดำเนินการมาระยะหนึ่งแล้วนะฮะ
ก็ได้รับการตอบรับดีนะครับ ก็คงเห็นได้จากมีเรื่องคนสอบถามอะไรพอสมควรนะครับ
ครับรบกวนคุณวินิจไล่เรียงมาเลยฮะ คำถามน่าจะเยอะนะครับฟังดูแล้ว
ครับผมครับ ก็ตอนแรกเนี่ยนะครับ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับ ว่าปีนี้เป็นพิเศษนะครับที่เรามีการช้อปดีมีคืน
ครับ
ก็มีเงื่อนไขต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ ต้องเรียนว่า คนที่ มีข้อสงสัยค่อนข้างมากนะครับ ก็คือเรื่องยอดนะครับของการจำนวนใช้จ่ายนะครับ
ยอด
บางคนบอกว่า 40,000 30,000 นี่ เล่าซิว่าเป็นยังไงที่มาที่ไป
ฮะ
นะครับ ผมย้อนเรื่องอย่างนี้นะครับ ปีนี้เนี่ยนะครับกรมสรรพากรเองเนี่ยเราก็เป็นยุคของดิจิทัลนะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปด้วยความรวดเร็วนะครับ เราก็พยายามมีโครงการนะครับ มีสิ่งที่เรียกว่าระบบใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
นะครับ ระบบใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับ เป็นระบบที่ถ้ามาลงทะเบียนกับกรมนะครับ เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ มาลงทะเบียนกับกรมสรรพากรนะครับ ผ่านผู้ให้บริการนะครับของภาคเอกชน
ครับ
ผลของการทำแบบนี้นะครับท่านออกใบกำกับภาษีให้กับลูกค้าไม่ต้องออกเป็นกระดาษ
อืม
นะครับมีระบบลายเซ็นดิจิตอลมีระบบส่งข้อมูล เดิมเนี่ยต้องมาคอยเก็บรวบรวมเก็บหลักฐานเอาไว้นะครับมารอว่าจะโดนเรียกเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องลำบาก
ฮะ
จะมีการส่งสำเนาเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่มีการลงลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์มาให้กรมสรรพากรทันที
ครับ
นะครับก็คือลดภาระในการจัดเก็บเอกสารนะครับแน่นอนนะครับการตรวจสอบก็ง่ายขึ้นนะครับการทำงานของท่านก็ง่ายขึ้นหมายถึงการตรวจสอบในฝั่งของผู้เสียภาษี
ครับ
นะครับตรงนี้เองเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่กรมสรรพากรเห็นว่าเป็นประโยชน์กับผู้เสียภาษีนะครับที่จะลดค่าใช้จ่ายในการ
อืม
ทำการต่างๆนะครับเอกสารก็รวดเร็วการพิจารณาในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับผู้เสียภาษีก็จะรวดเร็วขึ้น
ฮะ
ปีนี้นี่คือที่มาครับว่าปีนี้เนี่ยในเรื่องของโครงการช้อปดีมีคืนนะครับก็จะมีการให้สิทธิประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่ไปจับจ่ายใช้สอยกับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนเป็นผู้ประกอบการที่สามารถออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้ถึงยอด 40,000 บาท
ครับ
ตั้งต้นนะครับ1ก็คือว่าเราอยากสนับสนุนนะครับให้คนเนี่ยไปใช้ผู้ประกอบการนะครับผู้ขายสินค้าให้บริการเนี่ยที่ออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยได้ยอดถึง 40,000 นะครับแต่อย่างไรก็ตามเราทราบดีนะครับว่ามีผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจแล้วก็ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบเช่นนี้อยู่จำนวนมากนะครับเราก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ 40,000 ถ้าใช้ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์แต่ว่าถ้าไม่ใช้ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ ให้เหลือแค่ 30,000
อืมอ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
นะครับเพราะฉะนั้นผลเนี่ยผลก็จะฟังดูเป็นหลายรูปแบบจริงๆอ่ะตั้งใจจะให้ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ 40,000 นะครับแต่ถ้าเป็นกระดาษก็ให้เท่ากับที่ผ่านมาแล้วกันให้ 30,000 มายื่นเถอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็เลยมีคนถามว่าอ้าว
ครับ มายื่นเถอะมายื่นเถอะ
แต่เวลาเขียนกฎหมายครับคุณพีรพัฒน์ครับก็อาจจะเขียนในทางเทคนิคกฎหมาย
ครับ ครับ
ก็เลยฟังดูเป็นว่า 30,000 แรกต้องเป็นใบกำกับภาษีกระดาษแล้วไปบวกอิเล็กทรอนิกส์ต้องเรียนว่าจริงๆไม่ใช่เราอยากให้ได้เป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดครับ
อ๋อ ครับ
แต่ก็ยังผ่อนปลนระยะเปลี่ยนผ่านนะครับ
อืม
ครั้งนี้คนยังไม่ค่อยเข้าใจเยอะยังไม่รู้จักเยอะ
อ๋อนี่แสดงว่า
ก็เป็นครั้งแรก
ถ้ามีครั้งต่อไปนี่อาจจะเป็นทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
โอ้อันนี้ต้องเป็นเรื่องของระดับนโยบายนะครับผมต้องกราบเรียน
ไม่ใช่ผมพูดเผื่อไว้เฉย
อันนี้ผมคุณพีรวัฒน์พูดนะครับแต่อันนี้ก็เป็นระดับนโยบายนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็เรียนว่าท่านโดยสรุปนะครับ
น่าสนใจน่าสนใจครับครับ ฮะ
สามารถใช้ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้ทั้ง 40,000 เลยครับ
อ่าครับ
นะครับข้อสังเกตคืออะไรทีนี้คนถามผมว่าเอาแล้วจะรู้ได้ยังไงถ้าไปบอกเขาแล้วทางร้านอีเมลมาให้เนี่ยใช่หรือไม่
อืม
ส่งมาเป็น ทางไลน์ทางอะไรเงี้ยบอกว่าความต่างมีนะครับจริงๆแล้วใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เขาส่งมาให้เนี่ยแต่จะมีเขียนนะครับว่าใบกำกับภาษีฉบับนี้เนี่ยมีการจัดเก็บและส่งข้อมูลให้กรมสรรพากรด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
จะเป็นข้อความพิเศษขึ้นเลยครับ แล้วก็จะมีการลงลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเขาก็จะเขียนบางเจ้าก็จะเขียนกำกับเลยว่าเอกสารนี้มีการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ไว้ในระบบ
อืม
นะครับแล้วผมว่าอ้าวแล้วต้องส่งอีเมลอย่างเดียวไหมไม่ต้องนะครับ
อืม
ท่านไปทำห้างสรรพสินค้าบางห้างเขาก็จะขึ้นเลยนะครับว่าที่นี่มีใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์แต่ก็เจ้าหน้าที่ก็จะถามว่าส่งทางอีเมลดูนะคะว่าได้หรือยัง
ครับ
อยากจะปริ้นเอาไว้ไหมก็ยินดีนะครับเขาก็ปริ้นออกมาให้ได้แต่จะมีข้อความอย่างนี้ขึ้นให้เห็นเลยครับว่าเอกสารฉบับนี้ใบกำกับภาษีนี้ส่งให้กรมสรรพากร
อ๋อ
และจัดเก็บไว้ด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นหลักนะครับแปลว่าจริงๆใช้ได้เลยไม่ต้องเอาตัวจริงมาอีกแล้ว
ครับ อืม
นะครับ ในเรื่องนี้นะครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่าการช้อปดีมีคืนเรามุ่งเน้นในเรื่องของการซื้อสินค้าและบริการในเวลาที่กำหนดซึ่งปีนี้ก็คือตั้งแต่วันที่1มกราคมถึงวันที่15กุมภาพันธ์
ครับ
2566นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในรูปแบบของหลักฐานเนี่ยก็อยากให้ท่านผู้เสียภาษีทุกท่านนะครับท่านประชาชนที่ใช้มาตรการนี้เนี่ยเก็บหลักฐานไว้ครับว่าท่านได้ใช้ สินค้ามีการใช้บริการมีการซื้อสินค้าในช่วงเวลาที่กำหนด นะครับ ในทั้งไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะครับสมัยใหม่ก็ถ่ายรูปไว้ได้เลยนะครับถ่ายรูปไว้ได้เลยนะครับหลายคนบอกเอ๊ะไม่สบายใจว่าใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ฉบับนี้เป็นของจริงหรือเปล่า
อืม ก็ปริ้นมา
นะฮะเขาปริ้นมาแล้วพิมพ์ข้อความมาต้องเรียนว่าไม่สบายใจจริงๆเข้าไปที่เว็บไซต์กรมสรรพากรครับจะมีหัวข้อว่า
อืม ครับ
บริษัทไหนนะครับผู้ประกอบการรายไหนที่ออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้ นะครับ
อ๋อ
ชื่อเนี่ยอาจจะไม่ใช่ชื่อสินค้าหรือแบรนด์ที่ท่านคุ้น
ฮะ
แต่รับรองว่าจะเป็นชื่อเดียวกับหัวใบกำกับภาษีแน่นอน
บริษัทเดียวกันนะฮะง่ายๆอืม
บริษัทเดียวกันท่านเปิดดูเลยครับเปิดดูเว็บไซต์ไปยืนที่ร้านแล้วบอกว่าเปิดดูเว็บไซต์เลยใช่ไหมใช่ก็รับมาเลยนะครับท่านได้ยอดถึง
ครับ
40,000 บาท
ครับ
นะครับไม่ต้องไปทำปนเป็นกระดาษมาอย่างที่หลายคนเข้าใจ
อ๋อ ผมสงสัยอย่างนี้ครับถ้าอย่าง
ครับ
เราทำมาในโครงการแรกเนี่ยเราใช้กระดาษอย่างเดียวถูกไหมฮะแบบกำกับภาษีตอนนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่มีประสบการณ์ผ่านมาแล้วเนี่ยเขาจะไม่กังวลตรงนี้หรือเปล่า
ไม่ได้ยังไงนะครับไม่อะไรนะ
เขาจะไม่กังวลกับเรื่องของใบกำกับภาษีที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะอืม
ไม่กังวลแน่นอนครับไม่กังวลแล้วก็ผมเรียนว่าโครงการนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยทำให้คนเข้าใจเรื่องใบกำกับภาษีเต็มรูปมากขึ้น
อ่า
นะครับแล้วก็จริงๆสำหรับผู้ เสียภาษีทุกท่านเนี่ยนะครับถ้าใช้สิทธินี้เนี่ยอยากให้ท่านเก็บเพราะใบกำกับภาษีเต็มรูปต่างจากใบกำกับภาษีอย่างย่ออย่างไรหลักๆมีเรื่องเดียวครับ
กับ
คือชื่อผู้ซื้อสินค้าและบริการเนี่ยถ้าท่านไปร้านสะดวกซื้อท่านได้ใบเสร็จเล็กๆมาเขาเขียนใบกำกับภาษีอย่างย่อไม่มีชื่อท่าน
ใบเสร็จรับเงิน
ใช่ใบเสร็จรับเงินนะครับไม่มีชื่อท่านก็จะเขียนใบกำกับภาษีอย่างย่อนะฮะแต่ถ้าใบกำกับภาษีแบบปกติหรือเต็มรูปที่เราเขียนกันเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็จะมีชื่อนะครับก็หลายร้านก็จะขอว่าอ้าวมีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับเรา
อ๋อ
มีชื่ออยู่ในฐานแล้วบางคนบอกขอชื่อกับเลขบัตรประชาชนเพื่อระบุว่าท่านเป็น ผู้ซื้อสินค้าหรือใช้บริการนั้น
ใครซื้อถูกไหมฮะ
นะ ใช่ครับถูกต้องครับแล้วเราก็ดูหลักฐานว่าท่านเป็นผู้ซื้อสินค้าหรือใช้บริการในช่วงเวลาที่นโยบายนี้กำหนดนะครับท่านก็ได้สิทธิ์ในการที่จะเอามาลดหย่อนภาษีนะครับอีกอันนึงนะครับอย่างที่เราทราบกันดีเดือนนี้
อ่าใครซื้อ ครับ
มกรากุมภา2566นะครับเป็นปีภาษี2566ครับคุณพีรพัฒน์ครับเป็นปีปฏิทินนะครับเราจะเจอกันยื่นภาษีกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
มกราปีหน้าถึงมีนาหน้านะครับ
มกราปีหน้า ครับ
เพราะฉะนั้นปีนี้ที่จะยื่นนะครับต้องแจ้งกันความสับสน
ยังไม่ต้องรีบ
เอาของมกรา65นะครับเป็นโครงการของปีมกรา65เอามาใช้กันก่อน
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะสับสนกันไปอันนี้แค่ข้อนี้ข้อเดียวนี้ก็คุยกันยาวแล้วนะฮะ
ใช่ครับสับสนครับ ใช่ครับใช่ครับต้องเรียนไว้อย่างนี้ฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆคงมีเรื่องนี้แหละครับที่หลายคนสับสนก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนท่านผู้ฟังคุณพีรพัฒน์นะครับว่าจริงๆเราเป็นปีที่อยากส่งเสริมเรื่องใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็เลยมีการกำหนดออกมา2รูปแบบนะครับแต่ก็ปนกันได้ครับสลับกันได้นะครับแต่ถ้าจะเอาสูงสุดใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ครับได้ถึง
ครับ
40,000 บาทครับผม
ครับ ครับอันนี้เป็นข้อแรกนะฮะ
ครับ
ข้อต่อไปเลยครับคุณวินิจฮะ
ครับทีนี้ในเรื่องของการที่ลดหย่อนเนี่ยนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับหลักๆเนี่ยเราก็เป็นการขายสินค้าหรือบริการนะครับได้ทั้งระบบนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับมี2ลักษณะนะครับลักษณะที่1ก็เป็นของที่เราก็อยากให้จำกัดหน่อยนะครับอย่างเช่นเรื่องของสุราของมึนเมาต่างๆนะครับเรื่องยาสูบนะครับหรือว่าเป็นของที่ท่านจ่ายอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ
นะครับตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีประเด็นนิดนึงเพราะว่าเรามีการสนับสนุนผ่านรูปแบบต่างๆของรัฐนะครับอย่างเช่นเรื่องค่าไฟนะครับก็อาจจะไม่ได้เอามาร่วมโครงการนี้
อืม
นะครับเพราะว่าก็มีทางโครงการของรัฐเนี่ยช่วยอยู่นะครับก็ไม่ให้อยากซ้ำซ้อนกันรวมถึงการท่องเที่ยวด้วยนะครับนำเที่ยวท่องเที่ยวนะครับก็จะไม่ได้รวมอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่า
ครับ
ความน่าสนใจของปีนี้ครับคุณพีรพัฒน์ครับ จะมีเรื่องของน้ำมันครับ
น้ำมัน
นะฮะน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับว่าจริงๆก็ยอมรับว่าเรามีการเติมน้ำมันเอาไป
อืม
ท่องเที่ยวกันบ้างนะครับส่งเสริมเศรษฐกิจก็ต้องเดินทางกันนะครับมีคำถามเข้ามาที่กรมสรรพากรเยอะเลยครับบอกว่า
ครับ
ใบเสร็จหรือว่าใบโทษนะครับขออนุญาตใบกำกับภาษีของปั๊มน้ำมันสถานีบริการเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับจะมีการระบุหมายเลขทะเบียนรถครับ
ใช่ฮะใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วปรากฏว่าทะเบียนรถ ไม่ตรงกับผู้ที่เอาไปเติม
ครับ
นะครับอย่างยกตัวอย่างนะครับมีพี่น้องนะครับก็ขับรถด้วยกันนะฮะรถเป็นของพี่น้องเอาไปใช้ก็เอาไปเติมให้
ครับ ครับ
นะครับอย่างนี้จะใช้เข้าร่วมโครงการนี้ได้หรือไม่
อืม
นะครับมีคำถามเข้ามาเยอะเลยนะครับทางกรมก็มีโอกาสได้ชี้แจงไป บ้างแล้วนะครับก็คือว่าใช้ได้นะครับเพราะเราเน้นว่า ใครเป็นผู้ที่ไปซื้อน้ำมัน
ใครซื้อน้ำมันนะฮะ
นะครับ ใช่ครับก็คือท่านที่ขับแหละครับแล้วก็ท่านที่เข้าไปเติมเป็นผู้ชำระค่าน้ำมันท่านนั้นก็สามารถเอานำไป
อืม
หักลดหย่อนนะครับในโครงการช้อปดีมีคืนของปี 2566 ได้ครับ
ครับ หมายถึงว่า
นะครับโดยไม่ต้องเป็นเจ้าของรถนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ครอบครองรถตามทะเบียนไม่จำเป็นครับ
ฮะ แต่ถ้าเกิดเราอยากให้เจ้าของรถเขาล่ะครับ
ได้เลยครับต้องเรียนอย่างนี้ครับอันนี้สำคัญมาก เน้นนะครับว่า หลักฐานใบกำกับภาษีเนี่ยเพื่อให้ชัดเจนว่าใครเป็นผู้ซื้อสินค้าหรือบริการเราให้เฉพาะคนที่จ่ายเงินจริงๆนะครับอันนี้ต้องเรียนว่าหลักการเป็นอย่างนั้น
ครับ
นะฮะหลักการเป็นอย่างนั้นเพราะว่า
หลักการเป็นอย่างนี้ก่อนครับครับครับ
ใช่หลักการเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับหลักการเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ
ครับครับ ครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเป็นเจ้าของรถก็อาจจะยังไม่ได้ยกเว้นว่าเราบอกว่าให้ออกในนามของเจ้าของรถได้ไหมฮะ
ตรงนี้ต้องคุยกันนะฮะถ้าไปเก็บสตางค์กันทีหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่มีประเด็น
แล้ว ไม่ใช่อะไรเพราะว่าผมจำได้ว่าผมเคยไปใช้บริการเนี่ยเขาจะ
นะครับ
record เราไว้ว่า คุณชื่ออะไรใช่ไหมฮะแล้วคุณใช้ใบกำกับภาษีเนี่ยแล้วเขาจะมีข้อมูลของเขาเลยเพื่อความรวดเร็วตรงนี้
ใช่ใช่แต่ว่าตรงนี้ต้องเรียนตรงๆนะครับว่า
ครับ
ใบกำกับภาษีเนี่ยหลักตามกฎหมายตามหลักเลยนะครับคุณพิรพัฒน์ครับ
ครับครับครับ
ต้องออกให้กับผู้ซื้อครับ
ออกให้กับผู้ซื้อ
ออกผิดตัวเดี๋ยวอาจจะมีปัญหาในข้อกฎหมายได้
เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งไปลงรายละเอียดมากสมมติว่าเกิดพี่เขาเกิดฝากเงินให้น้องมาน้องช่วยไปเติมน้ำมันรถให้พี่หน่อย
ใช่ครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าตามหลักการเนี่ยเที่ยวเดี๋ยวก็จะมีปัญหาว่าออกไม่ตรงตัวกันแต่ว่าก็เรียนตรงๆว่าเรื่องแบบนี้นะคะเราก็เน้นการใช้จ่ายท่านไหนใช้จ่ายวันนั้นก็ตามนั้นนะครับไปซื้อของก็ตามนั้นนะครับ
ก็ไม่เป็นไรถูกไหมฮะ ครับ ครับนี่เป็นเรื่องค่าน้ำมันฮะเชิญต่อฮะเชิญต่อฮะ
ทีนี้ นะครับและทีนี้เนี่ย เรื่องนะครับก็จะมีหลายๆเรื่องนะครับที่เข้ามาเนี่ย
ครับ
ว่ากระบวนการเหล่านี้เนี่ย ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์จะแน่ใจได้ยังไงว่าได้แล้ว
ฮะ
นะครับต้องเรียนว่าเดี๋ยวพอใกล้ๆเวลานะครับสรรพากรเนี่ยก็จะเอารายการที่ท่านซื้อนะครับขึ้นมาให้ท่านดู
ครับ
นะครับในระบบที่เรียกว่า My Tax Account นะครับก็จะดูได้นะครับว่าท่านลง ซื้ออะไรไว้บ้างนะครับแต่คงต้องขออนุญาตว่าใช้เวลาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะมาทำให้เกิดความสับสนกับมาตรการที่ท่านใช้อยู่ในปัจจุบัน
ครับ
หมายถึงว่าการยื่นภาษีในรอบปีปัจจุบันนะครับปีที่ผ่านมาที่ยื่นอยู่ตอนนี้นะครับปี65ยื่น66นะครับภาษาง่ายๆแล้วก็แนะนำง่ายๆนะครับหลายคนถามเข้ามาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอยากให้ช่วยถ่ายรูปเก็บไว้นะครับบางที่เนี่ยออกใบกำกับภาษีพอเก็บไว้ปีหนึ่งแล้วเลือนครับเพราะว่าด้วยระบบการพิมพ์ด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ช่วยถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะครับเก็บไฟล์ไว้พอถึงเวลาเนี่ยกรมสรรพากรก็สามารถให้ท่านส่งรูปหรือภาพถ่ายที่ขนาดไม่เกินที่กำหนดซึ่งกำหนดไว้พอสมควรนะครับพอแน่ๆท่านก็อัปโหลดมาให้เราเราก็ตรวจสอบตามนั้นท่านก็ได้สิทธิ์ตามนี้แน่นอนนะครับก็เป็นข้อสังเกตที่เป็นทางปฏิบัตินะครับอยากให้ดูให้ชัดๆว่าก็เก็บไว้ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปให้ชัดเจนเห็นว่า
อืม
ซื้ออะไรที่ไหนอย่างไรใครเป็นผู้ซื้อและซื้อเมื่อไหร่ก็จะจบครับ
ครับอันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่ยอดนิยมเลยนะฮะ
ใช่ครับอันนี้ต้องเป็นคำถามนะครับผมเองก็มีโอกาสออกไป จับจ่ายใช้สอยก็ไปถามดูก็ ความสับสนที่ห่วงจริงๆก็คือเรื่องของคนเข้าใจว่าแค่ส่งอีเมลแล้วได้อันนี้ต้องระวังมากๆนะครับ
ครับ อืม
นะฮะแต่ว่าหลายหลายห้างสรรพสินค้าแล้วก็หลายร้านค้าก็เข้าใจมากขึ้นนะครับกรมก็เร่งประชาสัมพันธ์และช่วงนี้ขออนุญาตฝากถึงร้านค้านะครับว่า
ครับ
ในเวลาเนี่ยยังพอมีนะครับเกือบเดือนนะครับหย่อนไปนิดหน่อย อยากจะเป็นผู้ประกอบการที่ออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้ ทำอย่างไรนะครับต้องเรียนว่าข้อมูลอยู่ในเว็บไซต์กรมสรรพากรครับมีผู้ให้บริการอยู่20รายนะครับท่านจริงๆท่านทำระบบเองก็ได้นะครับแต่อาจจะช้านะฮะท่านก็ให้คนอื่นเขาให้บริการนะครับท่านก็ไปติดต่อได้ตามเรามีรายชื่อนะครับคนที่มาขึ้นทะเบียนเป็นผู้ให้บริการไว้กับเราและช่วงนี้เท่าที่ผมทราบนะครับผู้ให้บริการหลายรายก็มีโปรโมชั่นจูงใจผู้ประกอบการนะครับท่านจะได้ทั้งโครงการนี้ได้ความสะดวกในอนาคตประหยัดต้นทุนการทำงานของท่าน
อืม ฮะ ครับ ครับ
ที่สำคัญเราเคยคุยกันหลายครั้งนะครับพอท่านเข้าสู่ระบบเนี่ยพอเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเห็นหมดเลยนะครับการคำนวณต่างๆเนี่ยไม่หลุดแน่ๆ
อืม อืม
นะครับก็จะช่วยเป็นภาพใหญ่ที่ทางคุณวีรพัฒน์ก็พยายามให้ความรู้กับท่านผู้ฟังมาตลอดว่าบางทีการเลี่ยงภาษีก็จะยิ่งทำให้ยุ่งยาก
ใช่ครับ
นะครับและอันนี้ลดต้นทุนครับสมมติมีทำกิจการแล้วก็ถึงเกณฑ์แต่ว่าไม่ได้มีบัญชีเป็นของตัวเองเนี่ยผมเชื่อว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้จะช่วยท่านได้แน่นอนครับ
อืมครับเอาเป็นว่าจริงๆคำถามยังมีเยอะในมือผมนี่โอ้โหตั้งเท่าไหร่เนี่ย20 30 32 35 คำถาม
โอ้โห ครับ
ไม่ทันวันนี้ไม่ทันแน่นอนนะครับมีแหล่งที่จะพอจะให้ข้อมูลไหมครับว่าถ้าเกิดคุณผู้ฟังสงสัยอยากจะสอบถามเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยควรจะต้องถามที่ไหนบ้าง
ครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับมี2ทางนะครับทางที่1เนี่ยนะครับก็ท่านโทรเข้ามาแต่ว่า 1161ก็จะแน่นสักนิดนึงนะครับช่วงนี้คนโทรเข้ามาเยอะเลยนะครับอีกอันนึงนะครับผมแนะนำเว็บไซต์กรมสรรพากรนะครับเราจะมีหัวข้อเรื่องนี้รอไว้นะครับแล้วก็จะขึ้นหัวข้อไว้ให้นะครับแต่ว่าถ้าง่ายกว่านั้นนะฮะเดินผ่านไปนะครับแล้วเจอสำนักงานสรรพากรพื้นที่นะครับเดินเข้าไปได้เลย
ครับ อ่าครับ ครับ ครับ อืม
นะครับแล้วเขาก็จะให้ความรู้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมว่าแหล่งข้อมูลที่ส่งกันไปนะครับมีคนทำคลิปออกมามากมายนะครับมีทางอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับดูแล้วโดยส่วนรวมก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับทางเราเองเราก็พยายามทำข้อมูลเหล่านี้ออกไปนะครับแล้วก็เข้าใจไม่ยากนะครับผมคิดว่าสื่อต่างๆมีอยู่นะครับมีอะไรสงสัยก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย
นะฮะ ได้เลยครับ
นะครับ
ทีนี้คุณวินิตทางกรมสรรพากรเนี่ยดูเหมือนจะโดนแอบอ้างอีกแล้วนะฮะเรื่องของการไปทำมาหากินผิดกฎหมายเนี่ยมีอะไรจะเตือนไหมฮะตรงนี้
โอ้ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าวันนี้เนี่ยจะขอรบกวนเลยครับ
<laughs> ครับ
วันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะออกข่าวแล้วก็เปลี่ยนมุมมองนะครับทางเราก็จะเป็นproactive มากขึ้น
ครับ
อยากจะขอว่าวันนี้นะครับโทรมาแอบอ้างเป็นสรรพากร
ใช่
ให้ถามเราก่อนว่าใช่สรรพากรตัวจริงไหม
อืม
ถามมี2วิธีนะครับวิธีที่ 1เนี่ยโทรมา1161เลยครับ
ครับครับ 1161เท่านั้นนะฮะย้ำ
เดี๋ยวจะมี นะ1161นะครับโทรมาท่านโทรไม่ติด
ครับ
กรุณารอ
ครับ
อย่ารีบไปตกลงอะไรกับเขา
หนึ่งสำคัญสำคัญ
สำคัญมากนะครับแน่นอนนะครับวันหนึ่งคนโทรมาหาเราเยอะมากแต่ท่านคิดดูนะครับคุณพีรพัฒน์
อืม ครับ
แค่เรารับสายยังไม่ทันเลยนะครับนะฮะเราก็คงจะไม่ได้ไปเที่ยวโทรบอกให้ท่านโหลดแอปพลิเคชันอะไรแน่นอน อยากให้ช่วยทุกคนนะครับโทรมา1161ก่อนนะครับไม่ไหวจริงๆดูบีบคั้นหัวใจจริงๆรีบติดต่อนะครับหน่วยงานที่เขาแอบอ้างเช่นบอกว่าเป็นสรรพากร
ครับ
จังหวัด
อ่า
ปทุมธานี
อ่าครับ
ท่านติดต่อไปเลยครับจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าอืม
นะครับ ผมต้องเรียนคุณพีรพัฒน์อย่างนี้ครับหลายคนเนี่ยทำธุรกิจการค้าแล้วตกใจ
เลยฮะ
นะครับไม่เคยถูกสรรพากรเรียก แต่ถ้าคนที่เคยมีประสบการณ์จะรู้นะครับว่าขั้นตอนต่างๆเนี่ยมีระบบการตรวจสอบนะครับต้องเชิญมาพบ
ครับ
ให้แสดงหลักฐานนะครับหลักฐานท่านต้องเป็นคนเอามาเองมีหนังสือระบุชัดเจนแสดงถึงอำนาจมานั่งคุยที่สำนักงาน นะครับมาที่เปิดเผยถามว่าทำไมต้องเป็นสำนักงานเพราะว่าเป็นที่ทางราชการนะครับ
อ๋อ
ตรวจสอบได้เหมือนเราเป็นคดีความครับเราก็ต้องไปที่สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจ อืม
นะครับอยากให้เกิดแบบนี้ครับ สงสัยใช่สรรพากรตัวจริงไหมโทรมา1161ครับ
ครับ ครับ1161อืม
ครับนะครับอาจจะแน่นสักนิดนึงหรือถามสรรพากรนะครับก็จะมีธีมว่าสรรพากรตัวจริงหรือเปล่า
ใจเย็นใจเย็น ครับ
นะครับก็เรียนนะครับย้ำอีกครั้งว่าสรรพากรไม่มีนโยบายที่จะให้โทรไปตรวจสอบภาษีหรือโทรไปให้โหลดแอปพลิเคชันต่างๆยืนยันนะครับสรรพากรไม่มีนโยบายและไม่มีระบบการทำงานเช่นนั้นมีคนโทรไปถาม1161หรือสรรพากรที่อยู่ใกล้ท่าน
อืม ครับ นะครับได้ครับอ่ะเดี๋ยวเกิดว่ามีแถลงข่าวอะไรแล้วเราอาจจะได้คุยอีกสักรอบสองรอบนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยเพื่อประโยชน์ประชาชนนะฮะ
ได้ครับ โอ้ยินดีอย่างยิ่งครับเดี๋ยวเราจะรีบทำลงไปเพราะตอนนี้คนใช้ช่วงโอกาสที่เรายื่น ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามาฉวยโอกาสตรงนี้เยอะครับคุณพีรพัฒน์ครับ
ครับได้ครับขอบพระคุณนะครับวันนี้ครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณท่านพีรพัฒน์ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ กับคุณวินิจวิเศษสุวรรณภูมินะครับรองอธิบดีกรมสรรพากรในฐานะโฆษกกรมสรรพากรนะครับผมก็เพิ่มเติมให้นิดหน่อยเพราะว่ากรณีของการถูกหลอกเนี่ยไปแอบอ้างทางหน่วยราชการเขาซึ่งเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ เอาละครับเพื่อความปลอดภัยของคุณผู้ฟังยังไงก็ลอง search ไปในคอมพิวเตอร์นะครับเข้าไปในโลกออนไลน์ไปดูคำถามที่เกี่ยวกับ ช็อปดีมีคืนพิมพ์คำนี้ก็ได้นะฮะคำถามคำตอบช็อปดีมีคืนเดี๋ยวขึ้นมาเองก็จะเห็นคำถามนี่เยอะมากเลยยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นว่า ค่าซ่อมรถสามารถนำมาหักลดหย่อนได้หรือไม่ คำตอบคือได้นะครับ ได้นะครับได้ กรณีซื้อทองรูปพรรณสามารถนำมาหักลดหย่อนได้หรือไม่ ก็ได้เหมือนกันแต่ได้เฉพาะค่ากำเนิดนะครับ ค่าซื้อแพ็กเกจท่องเที่ยวอะไรพวกนี้จะมีคำถามแบบนี้เยอะมากเลยคุณฟังลองเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับพิมพ์คำว่าคำถามคำตอบแล้วก็ช็อปดีมีคืนเดี๋ยวขึ้นมาเองนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับจะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้เรื่องราวของแสงซินโครตรอนนะครับจะช่วยยกระดับสินค้าเกษตรแปรรูปได้อย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภกรรักใหม่ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และก็หัวหน้าฝ่ายสถานีวิจัย สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนนะครับในช่วงรู้กินรู้ใช้ส่วนคำถามวันนี้ครับ ถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 9 เดือนที่เป็นโปรโมชั่นฉลองปีใหม่ของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเท่าไหร่ต่อปีร้อยละเท่าไหร่ต่อปีส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ